เบี้ยเบี้ยอุบายเว้ยไอ้ท่อยท่อเบี้ยก็ก็ต้องดึกก็ท่อตะแกรงในเบี้ยออนท่อเบี้ยก็ต้องดึกวันนี้เรียบร้อยแล้ววันนี้นี่นอนดึงดึงหน่นอนตื้อๆนี่เนาะบ้ขาว่อึกกกตันี่ลุกแล้ววันนี้ จ,จ,จำๆพวกใครเพื่อนตอ,อนนะใครพวกใครทำโม้มทึกเนาะ,ะ <c oughs> มีมูมีงูมีมูหน่อยสวัสดีพี่นอ้องพี่ฮักทุกๆคนเนาะมาพบข้าพาเจ้าอีกแล้วเนาะในวันนี้ภารกิจของเขาก็คือ สิไปเอางวัวเนาะอ่าสิไปเอางัวเห็ดดอกเนาะสิไปเอางวัวเห็ดดอกมาเนี่ภารกิจของเขาก็คือไปเอางวัวเห็ดดอกเพราะว่าพวกเขาอยู่ทางภายจะเบาเนาะสิไปเอางัวซอยเพลินเนาะโมเมนต์เอ่องูโจกองเนาะแต่สิไปเอางัวซอยเพลินเนาะภารกิจของเขามาเนี่ก็คือไปเอางวัวซอยเพลินเนาะฝากพี่น้นนองทุกๆคนติดตามไปเบิ้งนลำกันเนาะ ว่าการไปเอางัวนั่นเป็นแบบใดแล้วสิพบเจ้าข้างัวหรือบอมันนี้เนาะนอนแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะอ๋อเพิ่นวัวงูอยู่ทุ่งนาอีกเนาะอยู่นาเพิ่นเนาะเอาเอาอยู่นาคนเนาะลองเอาเพิ่นอยู่นาเพิ่นวัวเนาะ Để nó vào đây nó nó thêm phần này nó nữa này, này đầm này nó phần uốn uốn ừ, này, này. nó đầm nữa chắp này hư, này là, nó bù nói nó นี่น้องงูสีดำมาสิเดินขึ้นรถเนาะกินสิผับงัวนี่สิมักรถเนาะอะบาดๆสายๆบาดซ่บ <laughs> <laughs> <laughs>

ต่อต่อตะแกงนะบีออนอ่อเแวยกนะันต่ึไปอ๋อขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้นี่นอนอึดดึงนี่นอนซื่อนี่เนาะบนะขาวบ่อลึก

Vô, vô lên cho lần này, ta cái <laughs> tê tút ra lại lần. nó vừa tâm. ตนาไงเนาะใสในคราไปชงใ้เพื่นรอตนาหนนร้เลยเพื่นใสตนานีเนาะอัตนันอไรคนไปชงทางยาเนาะคนไปชงยาเพื่อนเ็ดดอง มีโมมวยงอมีโมหน่อยบานเพิ่นเป็นที่เริ่มห้อยแล้วเนาะแต่ว่าเฮาสิรอท่าพิธีการหมอบเพิ่นใส่เสื้อลงจากรถเนาะให้นะไม่เคยเฮ้ยตัวเอาเมีอะไรเนาะนกหรอกว่าเส้นยังนี่นะหนุนสั่นตัวเลยเนาะแต่ถ้าเพิ่นหมอมพอเนาะ

เออตโเียลงไว้บนนี้เนาะซุกไว้ในกุกหม้ตัวหนึ่งตัวห้าลงไปเป็นที่อ็มหอยแล้วเนาะคำพี่กสุยสน้ายัเลยัเลเลใช่รป่ 对。